ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider ก็มาทดสอบการใช้ DJI Osmo 360 นะครับกล้องตัวใหม่ ระบบไมค์ที่ผมต่อ 2 ตัวนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปทดสอบกันเลย ตอนนี้ผมต่อไมค์2ตัวนะครับ เข้ากับอันนึงก็คือเพื่อที่จะเก็บเสียง ของ เครื่องยนต์หรือว่าท่อไอเสียนะครับ เอาไปไว้ใต้เบาะเนาะ ต่อกับ DJI mic 2 ส่วนอีกตัวนึงนะครับ ผมเอาไว้ในหมวกกันน็อก เป็น DJI mic mini นะครับ ตัวเล็กยัดใส่ในนวมหมวกกันน็อกได้ เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อาจจะเป็นการปรับที่ยังไม่เสถียรมาก เพราะว่าเป็นการลองครั้งแรกนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเสียงน้อยเสียงลม มันปรับตั้งยังไง อาจจะมีเสียงซ่าเสียงคลื่นรบกวน เสียงแทรกเยอะในบางจังหวะต้องขออภัยด้วยนี่เป็นการทดสอบครั้งแรกนะครับ ผมตั้งเกณฑ์หรือว่าการดูดเสียงไว้ที่-10ทั้งคู่นะครับ ทั้งตัวที่เก็บเสียงจากไมค์ก็คือทั้งไมค์ที่เก็บเสียงจากท่อไอเสีย ท่อตัวนี้นะครับเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมออกสองข้างออกคู่อยู่ล่างนะครับ ของninja1000ปี 2017 หรือ 2018 นี่ สีดำคันนี้ เครื่องยนต์ 1043 ซีซีนะครับ ตอนนี้ก็ขับผ่าน เขตชุมชนซึ่งมีรถราแล้วก็ผู้คนมากมายนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดนะ โหมดที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือเป็นโหมด F F หมายถึงโหมด full นะครับ พลังงานเต็มที่ของเครื่องยนต์ลูกนี้ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งเขาเรียกว่าโหมด L โหมด L นั่นก็คือโหมด low นะครับ การบันทึกภาพครั้งนี้ผมเป็นบันทึกแบบ360 องศานะครับ แล้วก็ไป reframe เอาอีกรอบ เขาบอกว่าสามารถ reframe หรือว่า track ตามใบหน้าคนได้ครับผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพาทดสอบคุณภาพเสียงไฟภาพของ กล้องรุ่นใหม่ เป็น generation แรก ของ Osmo DJI Osmo ว่าทำ360มามันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่น่ากังวลเรื่องหนึ่งของกล้องตัวนี้คือ เรื่องของ เลนส์ protector มันไม่มีมาให้ อาจจะต้องซื้อ aftermarket หรือว่า ครอบเลนส์ใสมาใส่นะ จริงๆมันควรจะถอดเปลี่ยนเลนส์หน้าได้นะครับมันสุ่มเสี่ยงกับการขูดข่วนมาก เพราะมันเมนนะลักษณะของเลนส์360นะมันเปรียบภาพรอบทิศทางมันก็เลยต้องเป็นคล้ายๆกับเลนส์ fisheye หรือว่าเป็นเลนส์ตาปลาเมนออกมา ดังนั้น เมื่อใดก็ตามถ้าหากคุณทำ กล้องร่วงนะครับมันมีความเป็นได้ไปได้เกือบ 100% เลยว่า ไอ้ตรงมันเมนตรงเลนส์กล้องน่ะมันจะต้องโดนแน่ๆนะครับ ความเร็วก็ใช้ได้ประมาณนึงก็ตอนนี้เป็นยามเย็นช่วงเย็นนะครับ ก็คือมันจะมีรถ ที่เขาสัญจรไปมาเราก็ต้องดูลักษณะการจราจร ไปเรื่อยๆไม่สามารถใส่เต็มมาได้ขนาดนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ขับขี่สกูตเตอร์มานานนะครับรู้สึกว่าชีวิตมันจะ ขาดสีสันนะอยากกดคันเร่งให้มันทันใจอยาก เปลี่ยนเกียร์อยาก shift เกียร์ ไม่ได้ตามใจเพราะเครื่องยนต์มันเป็นการสั่งการเกียร์ CVT อย่างเงี้ย มันทำให้แบบโอ้ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์มาบ้างนะครับ มาเป็นแบบรถเกียร์รถที่เราเปลี่ยนเกียร์ตามใจเรา ก็คือสามารถเป็นหนึ่งเดียว กับรถกับเครื่องยนต์ได้บ้างสั่งการมันอยากให้ รอบมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่มืออยู่ที่เท้านะครับ ตอนนี้ก็จะพูดเรื่องมอเตอร์ไซค์เป็นหลักๆนะครับส่วน ของเรื่องภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอเนี่ยก็ไป ดูกันเองนะ ตอนนี้มันเป็น360ต้องเอาไป reframe อีกรอบนะครับ หวังว่าไฟล์ที่เก็บ เกี่ยวกับเสียงเครื่องเสียงท่อนั้นมันจะออกมาดีนะเพราะว่า อยากจะให้มันได้เสียงที่สมบูรณ์ถึงแม้ว่าจะเป็นท่อเดิมๆนะครับแต่ถ้าเราได้ยินเสียง เครื่องยนต์หรือว่าเสียงท่อแบบเดิมๆซึ่งอาจจะไม่ได้ดังมากแต่ว่าถ้าไม่มีเสียงลมมาแทรกเนี่ย มันก็จะให้ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งการขับขี่จริงๆนะแต่ว่าคนมาขี่ มาซ้อนกับผมนะครับ รถช้าๆเลยต้องดูว่าเขามีการรออะไรหรือใครข้ามหรือเปล่า ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับผมบอกว่ามันเอาอยู่มากเอาจริงๆช่วงล่างตัวพัน รุ่นไหนถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันให้ปรับได้ อย่างน้อยตรงนี้ก็มีปรับ preload rebound ได้นะครับ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะอยากให้นุ่ม ก็ปรับเอานะครับให้คุณภรรยาที่ซ้อนเนี่ยเขารู้สึกว่า เป็นมิตรมันเป็นมิตรมันจะ มีความอารมณ์ที่จะเดินทางไปด้วยกัน เดี๋ยวจะลองใช้เกียร์6ในการชุดคันเร่ง เปิดให้ดูว่ามันเป็นไปได้ยังไงหมายถึงว่าผมทึ่งมาก มันสามารถเปิดออกเกียร์6แบบไม่ห้อยเท่าไหร่เลยนะถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นๆที่ผมเคยขี่เคยขับมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองเปิดคันเร่งที่ เดี๋ยวจะลองมาใช้ความเร่งความเร็วต่ำๆประมาณสัก60แล้วกันแล้วก็ลองเปิดคันเร่งที่เกียร์6นะนี่รอบต่ำเลยรอบ 3,000 โอเค ไปนะครับ ดูมันขึ้นมาแบบเนิบๆเนิบๆดู แป๊บเดียว150 160เห็นไหมไม่เวลาไม่ถึง5 วิ 6 วิเลยนะผมว่ามันจะ อยู่ความเร็ว60ก็ชี้ขึ้นมาพูด แต่ถ้าหากเป็นรถที่ เน้นรอบ เป็นรอบสูงๆอัตรากำลังมาในรอบสูง มันคงต้องใช้เกียร์ต่ำๆมันถึงจะได้การเปิดคันเร่งเนาะ ข้อเสียของผมหรือว่ารถรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆมันเป็นทุกรุ่นนะรถ รุ่นกลางเก่ากลางใหม่นะ ผมชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เตะเกียร์บางจังหวะเนี่ยเกียร์สูงๆเกียร์3เกียร์4เกียร์5เนี่ยบางที เป็นเกียร์ว่างครับมันจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ false neutral ที่แต่ถ้าฝรั่งเขาพูดกันก็คือมันจะมี gap ระหว่างการเปลี่ยนเกียร์นะเกียร์4ไปเป็นเกียร์5บางทีถ้าเราเตะไม่สนิทหรือว่าเตะไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมาเข้า gap คล้ายๆกับเป็นเกียร์ว่างที่แม่งอยู่นิดเดียวแต่ว่าดันไปเข้าเกียร์ว่างได้ บางทีนี่ผมต้องประมาณว่าโบกมือขอโทษ รถพวกพี่ที่ผมขี่ผ่านนะบางทีคล้ายๆกับว่าผมเพิ่มคันเร่งอย่างเงี้ยจริงๆผมไม่ได้กวนตีนนะมันจังหวะมันลั่น มันลั่นในการใส่เกียร์พลาดนะครับ เดี๋ยวจะ พาดูต่อตอนนี้แสงก็น้อยลงแล้วนะ สัญญาณไฟข้างหน้า เดี๋ยวจะพาอยู่กับก่อนตรงนี้เขาไม่ให้ยูเทิร์นนะครับเพราะมันเป็นรถทางตรงวิ่งอย่างเดียวไม่สามารถให้เลี้ยวได้ ต้องเป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปยูเทิร์นด้านหน้ากัน ตรงนี้ฝนเพิ่งตกหยุดใหม่ๆแล้วก็เปียกชื้นเนี่ย เปียกชื้นชื้นแฉะนะ อยู่ข้างหน้าข้างทางก็มี แอ่งน้ำเหมาะกับการอยู่ของ ลูกกบลูกเงือกมากเลย ขอกลับไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ครั้งล่าสุดนะครับที่ไปทริป โดยใช้รถคันนี้นะเดินทางหลักประมาณ300กว่ากิโล ก็รู้สึกว่าขี่สนุกนะไปกับรถสกูตเตอร์ กับน้องที่รู้จักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ขี่เร็วเราขี่ไปด้วยกันเรื่อยๆเพราะรถของน้อง ขี่ได้ไม่เกิน140 150เราก็ อาศัยหลักการที่ว่าไปด้วยกันนะครับ บางจังหวะมีง่วงมีอะไรเงี้ยมีรถกันตีนนิดหน่อยเราก็เปิดคันเร่ง ประมาณนี้เนาะมันก็ได้อารมณ์นะเราอยากจะทำอะไรหมายถึงว่า รถมันสั่งได้ ดังใจนะครับ ความเร็วเนี่ยความเร็วไปไม่มีสิทธิ์ไปถึงมันหรอกในถนนแบบเนี้ยแถวๆเนี้ย ลองเปิดคันเร่งดู อีกรอบครับผม ผมมีไอเดียว่าอย่างนี้ดีกว่าที่จะเอามันมาต่อกับไอ้ตัวเมาส์ที่คาง จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับจะได้เวลาเราหมุนเราหันอะไรมันจะได้ คล้ายๆกับ มัน หันตามเรานะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอามา reframe เอา ให้มันจับ movement ของหัวที่เรามองนะตาสายตาที่เรามองไปนู่นนี่นั่น มันจะได้แบบเป็นเสมือนจริงบ้างนะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับมันสามารถสวิตช์โหมดจาก โหมด360องศาคือเรากดแค่ไอ้ปุ่มตรงสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ คุณคงจะมองเห็นนะ พอกดปุ๊บ จากที่มันถ่ายด้านหน้านะครับมันก็จะมาถ่ายอีกด้านหนึ่งก็คือถ่ายสองฝั่งนั่นเอง ก็จากนั้นว่าเราอยากจะใช้กล้องใน รูปแบบที่ว่ามันเป็นกล้องทั่วไปธรรมดา action ธรรมดามันก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันสามารถสวิตช์ หน้าหลังได้มันเจ๋งอย่างนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมใช้360ซึ่งเป็นเราสามารถเอาไป reclaim ตามใจต้องการได้ แต่ถ้าหากเราใช้360มาติดที่คางมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะใกล้กับหมวกกันน็อกมากเวลาเราถ่ายมันก็จะเป็นหัวโตๆเลย ก็ดูเฉยๆเพราะงั้นก็ถ้าหากมีไอเดียที่จะมาติดคางผมก็ลองเอามาเมาส์ที่คางแล้วนิดหนึ่งมันก็รู้สึกว่า มันหนักๆมันถ่วงๆเพราะก้อนตัวนี้มันเป็น ก้อนโตๆใหญ่ๆขึ้นมาประมาณหนึ่งมันไม่เหมือนกล้อง action cam ที่ เรารู้จักกันอย่าง GoPro อย่างเงี้ยอย่าง DJI Osmo Action ตัว3 4 5เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยม หลายคนถามผมนะครับเรื่องการกินน้ำมัน อัตราการใช้น้ำมันของรถคันนี้จริงๆผมอยากจะไปทำคลิป หมายถึงว่ามีโอกาสออกทริปผมก็จะไปทำมาให้ดูอีกรอบ แต่ว่า ไม่จะเข้าเลยแล้วกันไปทริปครั้งล่าสุดมานี่ ผมวิ่งไม่ได้ใช้รอบขนาดนี้นะผมใช้เบาๆแล้วใช้เกียร์หก เกียร์หกวิ่ง ก็ มันก็กินแต่ว่าวิ่งไม่เกิน วิ่งไม่เกิน140อย่างมากเลยนะอย่างมากเลยวิ่งไม่เกิน140ถ้ามีช่วงไหนที่อยากจะเร่งแซงก็เร่งบ้างนะครับ แต่รักษาความเร็วไว้ที่130 140อย่างเงี้ย มันกินไปตกที่ ประมาณ18 ถึง 19 กิโลเมตรต่อลิตร ผมถือว่าเป็นตัวพันที่ไม่กินอะไรขนาดนั้นนะถ้าเรารักษา น้ำหนักมือคันเร่งไว้แบบเสถียร แต่ถ้ากดหนักตลอดทางก็ไม่แน่ครับเนี่ยอย่างวันนี้ลองใช้รอบสูง ขึ้นคลิปไว้เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็มีแนวโน้มที่ว่ามันจะ จากกินไปเป็นสแต็ก หรือว่าฟาดน้ำมัน ไม่ใช่น้อยเลยนะ ชาวบ้านข้างหน้ามียูเทิร์น ต้องให้สัญญาณก่อนว่ามีคนอยู่ข้างหลังนะ ว่าอย่างนี้นะครับเขาจะชอบถ้าเราเห็นรถ มอเตอร์ไซค์รถซาเล้งหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่ของชาวบ้าน ให้คาดการณ์ให้เดาไว้ก่อนเลยว่า เขาไปอยู่แล้วก็อยู่แบบไม่ดูอะไรเลย นะครับ น้องผมโตมาแล้ว โดนตัดหน้านะตอนไปทริปกัน อยู่ก็เยอะไม่มีท่าทีว่าจะทำอะไรอยู่ก็มา หน้าก็สุดเลยนะ นิ่งครับ นิ่งมาก ถ้ามี cruise control นี่แจ่มเลยนะ ถ้าตัวพักมือก็ได้ประมาณนี้เลยพักจนกว่าเครื่องมันจะเดินเบา เป็นรถที่หนักแต่ว่าถ้าหากมันได้ลอยตัวแล้วเนี่ยมันขี่สบายให้ความรู้สึกว่า มั่นคงนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยข้อดีคือไม่เหนื่อย ทำไมไม่เหนื่อยเพราะว่า มันมี fairing มันเป็นเครื่องเดียวกันกับ Z1000 แต่ว่า Z1000 มันจะเป็น naked เป็น sport naked ตัวนี้มันจะเป็น sport touring คือเหมาะสมกับการเดินทางแต่ว่ายังอยากได้ความสปอร์ต ถึงจะไม่เต็มขั้นแต่ก็เขาก็ให้มานะครับ โอเคด้านหน้าเป็นจุดชุมชนแล้วผมก็ขออนุญาตเบาสักนิดนะครับ ก็จะมีคนเขาข้ามถนนบางทีมีสะพานเขาก็ไม่ข้ามกันนะ ส่วนใหญ่ทางนี้จะเป็นชุมชนเพื่อนบ้านเรานะครับชาวเมียนมาเขามาทำงาน เขาจะชอบข้ามกันนะปึ๊บปึ๊บ ระหว่างสองฝั่ง นี่แม่ข้างหน้าก็มีแล้วหนึ่งราย นี่สองรายสามรายเนี่ยฮะ อย่างที่บอกนะ ถ้าผมไม่เบานี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์เกิดอะไรขึ้น เราต้องเบาไว้ก่อน แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่80 90นะครับ ตอนนี้ผมอัดที่ความละเอียด 4K เนาะ 4K แล้วมันบอกเป็น100 frame per sec นะครับ หรือว่า100ช็อต100ต่อ วินาที หรือเปล่าวะต่อวินาที ซึ่งไวมากไม่รู้ว่าภาพออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ไปดูกัน ตอนนี้ยังหาเมนูการปรับตั้งค่าพวก ISO หรือว่าความไวต่อแสงไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะปรับให้เองอัตโนมัติหรือไม่นะ เพราะว่าถ้ากลางคืนแล้วถ้ายังใช้ ISO น้อยๆในภาพมันก็จะมืด ดังนั้นก็ ต้องดูอีกรอบนึงว่าคุณภาพไฟล์ที่ได้มาจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอไป reframe ก่อน โอเค ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชม SoL Rider วันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ